วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ หรือศรีเวียงตาลนครนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชม รอบๆบริเวณบ่อนะครับ ได้สำรวจแล้วนะว่าครับว่า พบเจอสิบบ่อนะครับ ชาวบ้านเขาเชื่อว่า เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามารถที่เอาไปดื่มกินได้ อุปโภคบริโภคได้นะครับ ตัวนี้ ทางเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้เอาน้ำนะครับไป ตรวจที่ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วได้ยืนยันแล้วว่าที่นี่เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ เหมือนน้ำแร่ทั่วไป เลยนะครับ สามารถดื่มกินได้ นะครับ เชื่อ ว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้ก็ ลองมาพิสูจน์ดูนะครับ ตัวนี้ผมจะพา เดินไปบริเวณรอบๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ด้านบนก็จะเป็น นาคปกนะครับ เจ็ดเศียรนะครับ ครับ ผมสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างนะครับ อยู่ใต้ผืนศิลาแลงแห่งนี้นะครับ มีพลังงานบางอย่าง เป็นหินก็จริงนะครับ แต่เหมือน อ่ากลวงๆด้านล่างนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ ชาวบ้านก็เอาเหรียญมาโยนมาโปรยตรงนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้ก็เป็นบ่อที่ใหญ่มากนะครับ เป็นบ่อแรกนะครับ ที่เขาเปิดหน้าดินออกมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ ทำการสูบน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ชาวบ้านบริจาคให้ไปดื่มไปกินได้นะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ ยังไม่ให้อนุญาตนะครับ ตักน้ำจากในบ่อด้านล่างนะครับ เขากลัวเกิดอันตรายนะครับ กับชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ยังลง มาด้านล่างได้นะครับ ต่อไปในอนาคตคงจะ ไม่ให้ลงดูแล้วนะครับ จะเกิดอันตรายได้นะครับ ในการเดินที่ ใกล้ๆบ่อนะครับ อาจจะพลัดตกลงไปได้นะครับ นะครับ ลองมาสัมผัสดูครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ดูจะเป็นใสนะครับ สีฟ้ามรกตนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ นาคปกเจ็ดเศียรนะครับ เรามาช่วงประมาณบ่ายสองแล้วนะครับ แต่แดดไม่ค่อยแรงมากนะครับ วันนี้เดินได้ นะครับ พื้นศิลาแลงนะครับ เห็นเขาเล่าว่าเจาะบาดาลนะครับ เจาะน้ำไม่เจอน้ำครับ บริเวณหลายกิโลนะครับ ห้ากิโล เจ็ดกิโล นะครับ เจาะที่ไหนไม่เจอน้ำนะครับ มีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ชาวบ้านเขาก็มาขอพรนะครับ ขอพรกับ ที่นี่เขาบอกว่าเขาเล่าว่าเป็นพ่อปู่เกศแก้วนาคาธิบดีนะครับ ที่ดูแลอยู่ แล้วก็แม่ย่าละอองดาวนะครับ ที่ ดูแลปกปักรักษาที่นี่อยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นแต่งตัวคล้ายนางอัปสรนะครับ เหมือน เหมือนจะบวชโกนหัวด้วยนะครับ แต่ให้แต่งตัวเหมือนนางอัปสรสอนนะครับ อันนี้บริเวณด้านนอกนะครับ นาคราชเจ็ดเศียรนะครับ นางอัปสรยิ้มนะครับหน้า พระพักตร์ยิ้มนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าพาเข้าไปดูในโบสถ์กันครับ ศิลปะเหมือนอ่าสมัยล้านช้างล้านนาเลยนะครับ เหมือนกับทางเหนือด้วยนะครับ บวกกับทางอีสานนะครับผสมผสานกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันด้านใน อันนี้เป็นของเก่าโบราณนะครับ ที่ขุดเจอที่เปิดหน้าดินมานะครับ เหมือนเป็นคล้ายๆที่บดยานะครับ เป็นที่บดยาที่ตักน้ำนะครับเป็นภาชนะนะครับ อันนี้พีคที่สุดนะครับก็คือ อ่าพระสมเด็จนะครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับตัวนี้เป็นงานแบบว่าศิลปะ นะครับ อันนี้ก็ เป็นภาชนะนะครับภาชนะ สมัย ร้านช้างล้านนาสะอายุ ประมาณสามร้อยห้าสิบปีสี่ร้อยปี ประมาณไม่เกินห้าร้อยปีครับ ทางกรมศิลปากรนะครับภาคแปดนะครับได้เข้ามาดูเข้ามาพิสูจน์นะครับร่วมกับบ้านเชียงนะครับ ที่เข้ามาพิสูจน์ตรงนี้นะครับที่เข้ามาดูแลตรงนี้ เป็นของจังหวัดทั้งหมดนะครับโครงการนะครับ ผนังก็จะเป็นบอกเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ กับพุทธประวัตินะครับ พุทธประวัตินะครับ เหมือนผนังจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาด้วยครับเหมือนจะเผา นะครับ เป็นพุทธประวัติ คนสมัยโบราณนะครับศรีเวียงตาลนคร นะครับเป็นวิถีชีวิตนะครับ นี่พีคสุดผมยังไม่เคยเจอนะครับพระสมเด็จ อ่าใหญ่มากนะครับประมาณ สองถึงสาม ฝ่ามือเลยครับใหญ่มาก นะครับเป็นงาน แบบมีฝังพลอยก็มีนะครับ พระแบบนี้จะเห็นแต่ในวังนะครับ พระสมเด็จนะครับ พญาครุฑที่มีพลอยด้วยนะครับฝังอยู่ นะครับ อายุเก่าแก่มากครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นสำริดนะครับพระ นะครับ เก่าโบราณมากหาดูยากครับ อันนี้ศิลปะสมัยขอมนะครับ ผสมผสานกันระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป นะครับ เป็นพันๆปีครับ สองพัน ปีก็มีครับ ผสมผสานกันนะครับ เจ้าหน้าที่ กรมศิลปากรภาคแปดนะครับ ที่ เข้ามาพิสูจน์ร่วมกับบ้านเชียงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกรอบหนึ่งครับ เห็นเหมือนกับที่ผมเห็นไหมครับ สังเกตดีๆครับ ขนลุกครับ เหมือนเป็นกลุ่มดาวครับ ครับ เขาเล่าว่า อ่า เป็นพ่อปู่เกศแก้วนาคาธิบดีนะครับ ที่ดูแลอยู่ อ่า ปกปักรักษาที่นี่อยู่นะ เป็นแม่ย่าละอองดาวด้วยนะครับ อ่า ที่ดูแลปกปักรักษาที่นี่อยู่นะครับ อ่า สายมูนะครับ หรือเป็นสายยานนาคานาคราชนะครับ ก็ อ่า ใครมีจิตศรัทธาก็เข้ามาทำบุญได้นะครับ ที่วัด อ่า ป่าดงหนองตาลนะครับ หรือเสียงศรีเวียงตาลนครนะครับ หรือชื่อ อ่า ที่เรียกอย่างเป็นทางการที่ไปจดทะเบียนไว้นะครับ คือ คือ อ่า วัดโนนตูมสลารามนะครับ สายยานพญานาคนะครับ อยากจะ อ่า เชิญชวนให้มาทำบุญนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่ง อ่า ค้นพบนะครับ เป็น หมู่บ้านเก่านะครับ สมัยศรีเวียงตาลนครนะครับ ตัวนี้ก็ นานมากนะครับ ก็เป็นคล้ายๆว่ามาตั้งรกรากนะครับ อ่า ที่นี่ นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะข้ามฝั่งเวียงจันทร์ฝั่งลาวนะครับ ครับให้สังเกตดูขอบบ่อด้านขวามือนะครับ ปรากฏการณ์นะครับ เห็นไม่เหมือนกันนะครับ ปรากฏการณ์นี้นะครับ บุญบารมีใครบุญบารมีมันนะครับ เห็นแล้วขนลุกเลยครับ โอ้ ได้ชมบารมี ขององค์พ่อปู่ เกศแก้วนะครับ แม่ย่าละอองดาวนะครับ